วันนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยมีอีกประเด็นหนึ่งกรณีที่คุณศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยไปร้อง สะพาน ของในโครงการของแสนสิรินะซึ่งแสนสิริล่าสุดบอกว่าไม่ใช่สะพานเขาแล้วนะ
ค่ะ
แสนสิริสะพานข้ามคลองพระโขนงฮะชื่อสะพานแสนสำราญนะ
ค่ะ
คุณชัชชาติเนี่ยให้ข้อมูลวันก่อน หลังจากพิจารณารายละเอียดเบื้องต้นแล้วนะ ยืนยันว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของกทมอยู่แล้วนะเบื้องต้นต้องเข้าใจก่อนว่า สะพานที่ถูกร้องเนี่ย เป็นทางสาธารณะที่ใช้ข้ามคลองนะฮะเดี๋ยวไปฟังประเด็นนี้ก่อนนะฮะที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ย เปิดเผยความคืบหน้า
ไม่เห็นรายละเอียดนะครับเข้าใจว่าเป็นทางสาธารณะที่ข้ามคลองถูกไหมแต่ว่ามันเขาประเด็นท่านบอกว่าเป็นที่สาธารณะไม่เก็บตังค์อะไรใช่ไหมอันนี้คงไม่ยากหรอกเดี๋ยวไปดูให้ว่าเป็นยังไงครับมันอยู่ตรงน่าจะตรงแถวอ่อนนุชมั้งครับครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูให้ก็ผมบอกว่าเราก็ทำตามระเบียบอยู่แล้วเราไม่ได้ใช้ความรู้สึกก็ดูตามระเบียบที่เกี่ยวข้องว่าตอนขอเป็นไงตอน อี เอ เป็นยังไง ซึ่งอันนี้มันก็มีวิธีการบังคับใช้ซึ่งเราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วครับเข้าใจว่าไม่อันนี้ไม่แน่ใจว่าสะพานเป็นไงแต่ถ้าเกิดเป็นที่เอกชนเขาเก็บได้อยู่แล้วถูกป่ะแต่ถ้าข้ามสะพานไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขที่อนุญาตการข้ามสะพานมันคือเงื่อนไขอะไรแต่สะพานที่เป็นของเอกชนเข้าใจว่าก็มีนะเวลาขออนุญาตมาซึ่งจะต้องขอกรมเจ้าท่าขอขอของกทมแล้วแต่ว่าขอหน่วยงานไหนก็จะมีบอกว่าต้องสูงกี่เมตรให้เรือผ่านได้ก็จะมีเงื่อนไขอยู่อะว่าคลองกว้างเท่านี้ต้องสูงเท่านี้มาให้เรือผ่าน อันนี้เอกชนผมว่าก็มีขอเยอะแยะ ที่เป็นของเอกชนเองเข้าใจว่าก็มีแต่ไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขหนเนี้ย
คุณคุณชัชชาติเนี่ยบอกว่าตรวจสอบไม่ยาก
ค่ะ
สาธุขอให้จริงสมพรปากสักเรื่องหนึ่ง เรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวก็บอกว่าไม่ยาก
ค่ะ
<laughs> สารพัดเรื่องบอกว่าไม่ยากหมดเลยแต่ไม่มีอะไรคืบเลยเอาอย่างเรื่องนี้
<chuckles> อา
บอกว่าไม่ยากนะตรวจสอบได้อยู่แล้วหนึ่ง คำร้องที่ขออนุญาตต่อสำนักการโยธากทมเนี่ย ในคำร้องนั้นเนี่ยนะมันจะต้องมีรายงานอะไรบ้างผ่านเรียบร้อยไหมหนึ่ง สองนะ กรณีการขออนุญาตเนี่ยตามระเบียบของทางกทมเนี่ย จะต้องยกนะให้เป็นสาธารณะ สะพานต้องกลายเป็นของสาธารณะ แล้วที่สำคัญในการขออนุญาตเนี่ย มีการยื่นนะ เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินภาระจำยอมแปดแปลงยอมให้บุคคลสามารถใช้ประโยชน์ถนนภาระจำยอมเพื่อไปขึ้นสะพานนี้ด้วย
ค่ะ
ได้หรือเปล่า ถ้ามีการยื่น แล้วจึงอนุญาตแบบนี้ คำถามคือ แล้วทำไมจึงปล่อยให้เอกชนจัดเก็บเงินค่าผ่านทางได้
อืม
ก็ในเมื่อมันอยู่ในเงื่อนไขตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีการยื่นผมก็จะถามกลับว่าแล้วไปอนุญาตได้ยังไง ถ้าขอเฉพาะสะพานแล้วยกให้เฉพาะสะพานแล้วไม่มีที่ดินผุดออกไปด้วย
อา
ว่าเป็นภาระจำยอม ชาวบ้านทั่วไปเขาได้ประโยชน์อะไรไม่มีเลยเอื้อประโยชน์เอกชนถ้าแบบนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันน่าจะมีตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แล้วถ้ามีทำไมเอกชนยังเก็บเงินค่าผ่านทางได้มอเตอร์ไซค์สิบบาท รถยนต์ยี่สิบบาท เรื่องนี้ตรวจสอบไม่ยากเลยฮะ
ค่ะ
คุณชัชชาติก็บอกว่าไม่ยากเลยผมจะคอยดูว่าจะเป็นยังไง เรื่องนี้คุณศรีสุวรรณเนี่ยเป็นคนไปยื่นสวที่ตามเรื่องนี้เป็นคนพูดเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว นั่นก็คือสวประพันธ์คูณมีฮะ
ค่ะ
ล่าสุดท่านก็ยังยืนยันว่าเรื่องนี้กทมเนี่ยถ้าปล่อยไปเนี่ยแล้วมีการไปฟ้องศาลเนี่ยมีโอกาสติดคุกด้วย ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปล่อยให้มีการเรียกเก็บเงิน ทั้งทั้งที่มันเป็นสะพานสาธารณะและถนนภาระจำยอม นี่คือประเด็นที่น่าสนใจว่าทำไมถึงปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้ผ่านมาเป็นสิบปี แล้วโครงการนี้ล่าสุดแสนสิริเนี่ยเพิ่งจะออกหนังสือมาว่า โครงการนี้ การสร้างสะพานการเก็บค่าผ่านทางไม่เกี่ยวกับบริษัทแสนสิริ
ค่ะ
ในทวิตของบวรเดชฮะรวบรวมมาเนี่ย แสนสิริเพิ่งบอกว่าไม่เกี่ยวกับแสนสิรินะเรื่องนี้ <laughs> การก่อสร้างสะพานข้ามคลองพระโขนงการเก็บค่าผ่านทางในโครงการ T เจ็ดสิบเจ็ด นะ เป็นการดำเนินการของบริษัทที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ถนนนะทีนี้บวรเดชเขาก็เลยรวบรวมมานะนี่ แสนสิริเผยครึ่งหลังปีห้าเก้าเปิดตัวสิบสามโครงการนี่ข่าวเก่านะตั้งแต่ปีสองพันสิบหก
ค่ะ
มีโครงการมีโมลิเฮาส์ใน T เจ็ดสิบเจ็ด ด้วย อ้าวก็สะพานนี้มันอยู่ใน พื้นที่ของ T เจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ
อา
นะ อันนี้บวรเดชเขาย้อนเกร็ดนะแล้วถัดไปอีกในทวิตของคุณเศรษฐาทวีสินเอง
ค่ะ
เมื่อสองปีที่แล้วฮะ ได้มีการทวิตนะคือกำลังจะโปรโมทโครงการ T เจ็ดสิบเจ็ด การแลกเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าแบบเรียลไทม์แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ที่ T เจ็ดสิบเจ็ด ของเรานะ
อา
นะ แต่วันนี้แสนสิริบอกว่าสะพานนี้ไม่เกี่ยวกับแสนสิริ
ค่ะ
เห็นไหมแล้วก็คุณเศรษฐาเมื่อปีที่แล้วนี่เองฮะปลายปี ก็เพิ่งจะโปรโมทการใช้สะพานนี้ จินตนาการไม่ควรถูกจำกัดอยู่บนกระดาษเท่านั้น เราจึงเปิดพื้นที่แสนสิรินะที่ T เจ็ดสิบเจ็ด ให้เด็กๆมาวาดรูป ก็คือในพื้นที่โครงการ T เจ็ดสิบเจ็ด ของแสนสิริ
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นการ ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมแสนสิริตอนหลังจึงออกมาบอกว่าการขออนุญาตสร้างสะพานก็ดีการเก็บเงินค่าผ่านทางก็ดีไม่เกี่ยวกับแสนสิริ แต่มันเกี่ยวข้องกับพื้นที่โครงการของแสนสิริ จะบอกว่าไม่เกี่ยวได้ไหม
ค่ะ
แล้วตอนที่ไปยื่นขออนุญาตเนี่ย ชื่อบริษัทอะไรที่ยื่น แล้วมีแสนสิริเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าอันนี้กทมนี่ต้องตรวจสอบให้ชัด เพราะว่าถ้าดูแผนผังโครงการนะฮะ ในแผนผังโครงการนี้จะเห็นชัดขึ้นอันนี้คือที่จริงเมื่อสักครู่นี้สะพานอยู่ตรงไหนนั่นนะฮะอยู่ค่อมคลองพระโขนงอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันเชื่อม แสนสิริได้ประโยชน์แล้วก็คือ เมื่ออนุญาตปุ๊บที่ดินก็ไม่ใช่ที่ดินตาบอดเข้าได้สองทาง
อืม
นะแต่ปรากฏว่าพอเริ่มใช้สะพานมาก็มีการเก็บค่าผ่านทางอยู่ฮะ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือเป็นที่สาธารณะเป็นทางสาธารณะยกให้สาธารณะแล้วหรือยัง
ค่ะ
ถ้ายกแล้วทำไมจึงเก็บค่าผ่านทางได้ นี่เป็นปมที่ต้องตามต่อฮะกทมโดยผู้ว่าชัชชาติบอกว่าตรวจสอบไม่ยากคอยดูตรวจสอบออกมาแล้วจะเป็นยังไงแล้วอย่าลืมว่าคุณชัชชาติเนี่ยอยู่ในภาคธุรกิจอสังหามาก่อน ก็จะต้องถูกจับตาเป็นพิเศษว่า เฮ้ยจะ ช่วยเหลือกันหรือเปล่า
ค่ะ
นะจะตรงไปตรงมาแค่ไหนต้องรอดูว่าคุณชัชชาติจะทำยังไงเรื่องนี้ สถานการณ์ฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชียงรายเชียงใหม่วันนี้ก็ยังหนักหน่วงอยู่นะครับนี่คือภาพล่าสุดในแฟนเพจ
ค่ะ
ซี เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้ฮะ มองจากตัวเมืองเชียงใหม่ ที่เห็นลิบๆเนี่ยคือดอยสุเทพฮะ
ค่ะ
วันนี้เห็นดอยสุเทพลางๆ
เออ
แต่เมื่อวานกับเมื่อวันซืนมองไม่เห็นเลยฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยกระเตื้องขึ้นมาดีขึ้นมานิดนึงนะแต่ยังหนักอยู่นะครับวันนี้นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังการประชุมครม.นะ ก็ได้มีการให้เร่งประสานความร่วมมือไปทางต่างประเทศตอนนี้นะให้ท่านรัฐมนตรีดอนเนี่ย ดำเนินการประสานไปแล้วขอความร่วมมือระดับรัฐบาลนะแล้วก็ให้เรื่องนี้เป็นเรื่องหารือ ให้เป็นวาระอาเซียนด้วย
ค่ะ
ส่วนเรื่องการลดจุดฮอตสปอตนะหรือว่าจุดความร้อนเนี่ยที่ผ่านมาก็ดำเนินการมาโดยตลอดแต่ปรากฏว่ามาเดือนนี้ที่มันเพิ่มขึ้นมาก็กำชับไปแล้วนะก็ให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดทำตามกติกาที่วางกันเอาไว้นะมทหนึ่งรัฐมนตรีมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ฮะว่าคือปัญหาเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่การเผานะ มันมีปัจจัยหลายปัจจัยรวมไปถึงปัจจัยจากต่างประเทศด้วย
ค่ะ
นะ